เอาละครับ FC ครับ ฝนกะลิ่นมาแล้ว FC อยู่กับนายพรานใหญ่คือเก่าอายุธครับห้างที่2 FC แปลกๆมาแล้ว อาจจะแห้งเด้อนี่ ห้างจะอยู่สูงแหน่จักหน่อยครับ กระซูมให้ FC ได้เบิ่งได้ประมาณนี้เลย FC ใส่กล้องมือถือซูมครับ นี่ครับห้าง ตอนนี้กำลังเตรียมครับนายพราน กำลังเตรียมเสียไอ้ชุบน้ำมันครับ
ใจเย็น เสืออยู่
เอ๊ะเนี่ยมึงฝ่าว่ากำลังดำมาแหมจึงไหนมาเร็วเถอะ อย่าด่ามาเด้อ FC เด้อคลิป2ก็คือเก่าแล้วครับเตือนกันไว้ ก็จะได้ ชุบน้ำมันนะครับใส่ไฟล่นเอา FC ที่แรกกับฝนก็ยังมาท่านเห็นมาดอกครับภาษีมาก็มาเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้มรสุมเขา FC นี่นะครับก็พันผ้าแล้วก็เอาลวดหัดครับ FC เพื่อบ่ให้เขา ไหม้หลุดครับ เพื่อความชัวร์ ครับลวดเตรียมมาครับ หยุดไปสักก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งจากมาเถอะเตือนซื่อๆก็พอละลูกหลาน ขอเอาต่อก่อน
บ้านจึงตกเถอะ
สบายใจกันเนาะ
หนาวสั่นงกงก
แม่นแนวได้ติ เขามาในดง FC เอ้ยในดงในป่าครับคันฝนตกมาทางกับขี่ให้โลดละ นี่ครับก็ใส่ลวดพันจังซี่ FC ลวดพันผ้าครับ
น้ำอยู่ลงหน้ามึงว่าแต่มันบกขักปานนั้น
เว้ยนั่นล่ะคืนเดียวนั่นล่ะมาเที่ยวแรกกัน แต่ว่ามันมีอยู่แล้วแม่หยุดน้ำมันมีอยู่แล้วแม่
ทุน ต้นทุนเก่ามันยังอยู่ติ
เอ้ยก็ขาวจนพานกันจังซี่แหละมันหักบ่หาดถนนเที่ยวนี้มันหาดเลยเนาะ ตกมาแห้ง ฝนแห้ง FC เอ้ย ฝนเตือนมากเลยฝ่าวๆกันจักหน่อยครับนายพรานเพิ่น กำลังเตรียมอุปกรณ์ <coughs> เชื้อเพลิงครับเป็นโซล่าครับ FC น้ำมันโซล่าครับ ฝ่าวไล่หยิบพิษเอาน้ำเปล่าราด <laughs> ดิพันไม่ได้ติ <laughs> สองพี่น้องครับมื้อนี้โอ้แข็งแข็ง FC ห้างแรกกะ3ด่างครับแต่ว่ากะ ลูกก็หลายพอสมควรครับผม มาลุ้นห้างนี้กันอยู่สูงครับ ผมได้ตัดไม้ไผ่มาแล้วนี่ ตัดไม้ไผ่มา เอา แต่ว่าหั่งอยู่สูงครับ FC ประเด็นคือสิฟันลงมานี่สงสัยสิได้นั่งเก็บเอาลูกมันดนอยู่ครับ บ่ได้เตรียมเสือกมามัดห้อยตัด
อืม
ห้อยก็คือเก่าแล้วเนาะมันสะเทือนเนาะ
เตรียมขุคือเขา
สะเทือนคูออกคือเก่า
อืม เป็นน้ำเสียบ่
มีส่วนเด้อ เอาละครับเชื้อเพลิงเฮาพร้อมแล้ว ไม้ไผ่ก็ประมาณ5 เมตร6 เมตรแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ FC ผมขออนุญาตปิดไฟกัน ปิดหม้อแบต ครับ
ถึงบ่ล่ะ
พอดี นี่ครับซูมให้ FC เบิ่งครับ ถึงบ่หยุด
ถึงบ่
โอ้ย บ่ฮอดซ้ำติ บ่ฮอด
เลี่ยบ่เลี่ยห้างบ่นั่น
ห่างอยู่
จังได๋
เอาจังไดเอาลงมาก่อน
ถึงติ
เดี๋ยวสิบ่ถึงครับขออนุญาตแป๊บนึงครับสต็อปคลิปกัน FC เอา FC มาเบิ่งกันต่อครับ ตอนนี้ท้าทายจังหน่อยครับ นายพรานเพิ่นขึ้นไปยืนทางต้นไม้ครับ FC มันบ่ถึงครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ถึงแท้แน่นอนครับผม
มันไก่บ่เยอะน่ะ
แม่นบินหลายๆเด้หยุดบ่ทันถึงห้างอยู่อีกหน่อยนึง หยุดเถอะมาไอ้นั่นแม่หม่องผมว่าแหม เออนั่นถึงแล้ว เออถึงแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อ FC กล้องอาจสิบ่ได้โฟกัสครับบางหันกำลังบอก พิกัดไอ้นายพรานเพิ่นอยู่ครับผม
แขน
บ่ทันถึงบันไดอายุนี่อายุมาลองนี่ เทิบมาอีกลองนี่มาได้ปะ
นี่นะ
เออ เทิบเข้ามา เออขึ้นมาสั่นให้ได้ถึงเลย เอาอย่างแน่ FC อยู่สูงครับผม
ถือว่านี่
ขึ้นบีขึ้นบี โอ้ย จังได๋เนาะเอออายุเดไปเลย โอ้คันมีหม่องข้างไว้จังสิดีเนาะ เออนั่นรถดาวมันแล้วเออนั่นละ
จังได๋ล่ะหมู่
ขึ้นไปอีกวะ เออยำงานหน่อยรถนั่น เออนั่นข้างสั่นได้อยู่นั่น อันตรายครับ FC บ่แม่นอันตรายทางห้างเด้ครับอันตรายทางพี่ครับพี่ทางนายพรานพี่เพิ่นบ่มีหม่องขึ้นหม่องยืนครับ ไม่มันบ่ถึง เอาละบัดนี้
ถึงยืนบ่นี่
เขาไปอีกอายุ เขาไปอันทางพุ่นอีก
นี่บ่
เลยแล้วเลยแล้ว นี่เลยแล้ว
เป็นจังไดวะ
เดี๋ยว stop คลิปกัน FC เอา FC ตอนนี้จากเสียงฝนจากเสียงลมครับ อุปสรรคหลายอีหลีมันอยู่สูง FC
ลงรถ
จำเป็นแล้ว พุ่นครับห้างครับตอนนี้ครับแดงยังครึ่งอยู่พุ่นครับ คันบ่ฟันเอาก็บ่ได้ FC บ่ได้เตรียมอาวุธแบบดีๆมาครับเพราะว่าหน้างานนายพรานเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งนำครับเพิ่นมาเบิ่งก็มาเบิ่งตอนเอาเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้ครับ FC โอ้ย ลูกต่อมันก็ตกมาหลายอยู่อายุ แต่ว่ามันถือกันในยศใส่ไหม เปื่อยเลยเฮาก็เลือกเอาตัวนี่มันก็มีตัวดีอยู่ ลูกต่อตกลงมาหลายอยู่ FC นี่ครับมากองอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ มีอยู่ FC เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันใน ตัวอยู่ในรังครับว่าสิมีหลายบ่ ตกลงมากระจายแถวนี้นะครับก็สิได้เลาะเก็บเอากับนายพรานเพิ่นครับ คือว่าฉนวนบ่เบอร์ครับเป็นผาล่ม FC มันใหม่มันย่อยครับ ตอนนี้นายพรานเพิ่นก็ขึ้นไปถึงงาแล้วครับกิ่งที่เฮาสิตัดแล้วครับ FC ตอนนี้ บ่าวหมูบ่แน่ใจว่าเสียงฝนหรือเสียงลมนะครับผม น่าจะเป็นฝนนะครับ เดี๋ยวขอ stop คลิปกัน FC เดี๋ยวเอาฮังลงมาแล้วยังค่อยมาเบิ่งกันครับ FC ครับ เอาครับ FC ครับอาจจะบ่ได้เบิ่งจนจบครับสำหรับไอ้ฮังนี่ครับ FC นี่ครับ ตกลงมาเรียบร้อย แล้วก็หล่นหลายครับเป็นพื้นเลยคือจังมดแดงเลย FC เดี๋ยวบ่าวหมูกับไอ้นายพรานคือว่ายุทธนี่สิได้เก็บเอาครับ นี่อีกข้างหนึงไอ้ด่างหนึงครับบ่าวหมูก็สิได้อัน ปาดเอาครับ เอาไว้ซ้ำนี้กัน FC เทิงแม่มันกะเทิงบินสิต่อยผมตอนผมอยู่ตอนนี้ซ้ำนี้แหละครับ FC ครับ